สังกวนหลินเอ๋อต้องการสมุนไพรชนิดหนึ่งในการบำรุงรักษาพลังวิญญาณและรูปร่างมนุษย์ ดังนั้นฉันจะต้องคว้าที่หนึ่งมาให้ได้ นี่มันกลับมาครั้งนี้ก็คงเพราะจะมาขัดขวางการแต่งงานของข้ากับตระกูลเซียวอีกแน่ ค่อยลงมือจัดการมันหลังจากการกลั่นยาเสร็จก็แล้วกัน ดูท่าอย่างกับจะกินคน คงจะลืมไปแล้วสินะว่าเคยทำอะไรฉันไว้ที่ป่าตอนนั้น ช่างเหอะ เรื่องอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเรื่องของหลินเอ๋อและการทดสอบ รอให้การสอบเสร็จก่อนแล้วค่อยคิดบัญชี ตึง ขอให้นักเล่นแร่แปรธาตุที่ป้ายชื่อยังคงอยู่ เข้าสู่การแข่งทดสอบกลั่นยาในรอบที่สองได้ และสังกวนอู่หยางผู้เข้าแข่งขันที่ได้อันดับที่หนึ่งได้สิทธิ์การเลือกสมุนไพรก่อน เลือกเอาของฉูดฉาดไร้รสนิยมไร้ประโยชน์พวกนั้น เป็นคนที่อยู่ใต้ตมจริงๆ เออนั่นมันเตากลั่นยาของผู้อาวุโสหลี่เย่ไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่านางจะเป็นศิษย์สาวกของผู้อาวุโสหลี่เย่อย่างแท้จริง อย่างแน่นอนล่ะ เฮ้ย มันมีเตากลั่นยาของหลี่เย่แล้วไง เพราะจะซ้ายหรือขวามันก็เป็นแค่สวะไร้ประโยชน์ของตระกูลสังกวนอยู่ดี ท่านพ่อมอบหม้อกลั่นยานี้ให้ข้า นั่นก็หมายความว่าคนที่ตระกูลสังกวนจะสนับสนุน มีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น ขอเชิญนักเล่นแร่แปรธาตุทุกท่าน ส่งเตากลั่นยาขึ้นมาเพื่อตรวจสอบและวินิจฉัย เมื่อถึงตอนนั้นแม้แต่ไฟในการกลั่นยาก็จุดไม่ติดแน่ ข้าจะดูซิว่าเจ้าจะภูมิใจได้ยังไงอีก การแข่งขันเล่นแร่แปรธาตุเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ใส่พลังวิญญาณไร้การตอบสนอง ฮะ ทำไมไฟไม่ติด พวกเก่งแต่ปากครอบครองหม้อเล่นแร่แปรธาตุดีๆให้เสียเปล่าจริงๆ มีดอกคริสตัลของข้าโรยอยู่ด้านบน ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหน ก็จุดไม่ติดหรอก ฮะ ดอกคริสตัลดูเหมือนว่าจะมีคนเล่นไม่ซื่อกับฉันแล้วสิ อ้า <coughs> สังกวนอู่หยางเจ้าจงใจใช่ไหมฮะ มีแค่นี้ไม่ดีแน่ ข้าจำได้ว่า แว่แว่แว่ แว่แว่แว่ แง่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  ฮะ แง่แง่แง่ ตอนนั้นฉันจับแกมาอย่างยากเย็น ในที่สุดวันนี้ก็ได้เอาออกมาใช้ประโยชน์สักทีนะ เมื่อครู่นั้นมันสมวิญญาณจิวชูเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเห็นหรือไม่ว่านางได้โยนเขาอาเกตเข้าไปด้วย มันเป็นวัตถุดิบระดับสูงเช่นกันนะ ดูเหมือนว่าศิษย์สาวกของผู้อาวุโสหลี่เย่คนนี้จะเก่งกาจไม่เบาเลยล่ะ ผู้อาวุโสเย่คงจะให้วัตถุดิบอันมีค่าเช่นนี้แก่นางไม่น้อยเลย ช่างน่าอิจฉาเหลือเกิน อืม ใครจะไปรู้ว่าของพวกนี้มันมาจากไหน ไม่แน่อาจจะใช้มารยาสาไถหลอกผู้อาวุโสหลี่เย่จนได้มาก็ได้ แม่นาง เสียเหลียนหมายถึงอาจารย์ของข้าชอบเล่นวิธีสกปรกต่ำช้าอย่างนั้นหรือ ข้าไม่รู้จริงๆว่าสายตาของคนภายนอกจะมองอาจารย์ข้าเป็นคนเช่นนี้นะฮะ ท่านอาวุโสหลี่เย่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทุกสารทิศจะแปดเปื้อนมลทินเช่นนั้นได้เช่นไรกัน จริงด้วยจริงด้วย ข้าข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น เจ้าอย่ามาบิดเบือนคำพูดของข้านะ ที่นี่เป็นสนามการแข่งขัน ถ้าไม่รู้จักพูดก็หุบปากซะ อี เอ๊ะ หินนั่น ศิลาวิญญาณทองวัตถุดิบเล่นแร่แปรธาตุระดับสูง โดยทั่วไปจะไม่ใช้วัตถุดิบในการทดสอบการเล่นแร่แปรธาตุ นั่นมัน วัตถุดิบเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงเช่นนี้ปรากฏอยู่ที่นี่ได้ยังไง หัวหน้าหมู่บ้านขอรับนั่น นั่งลง แม่นางผู้นี้ ตาถึงใช้ได้ ก็น่าประหลาดใจดี จังกวนอู่หยางทำผิดกฎเนี่ย โอ้ หินวิญญาณทองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่มันเป็นการรั่วไหลไม่ใช่เหรอ แบบนี้มันผิดกฎชัดๆหลี่เย่จะต้องปูพรมให้นางก่อนแล้วแน่ๆ บอกความลับให้นางได้รู้ เนื้อหาการแข่งขันล่วงหน้า ดังนั้นมันก็คือเหตุผลที่นางเลือกเอาหินก้อนเล็กๆ ที่ไม่ได้โดดเด่นออกไป นั่นก็เพื่อโกงล่ะ เวลาอ้าปากก็พูดจาโสโครกเป็นอย่างเดียวเหรอ เจ้าหาว่าข้าโกงแล้วหลักฐานอยู่ไหนล่ะ?